สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ช่อง FEELFERN Channel นะคะ วันนี้ค่ะทุกคน ถ้าทุกคนเนี่ยลองเลื่อนดูนะคะ ในหน้า YouTube ของเฟิร์นเนี่ย ทุกคนก็จะรู้ว่าฉันเป็นซนๆคนหนึ่งนะคะ ประกาศตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเราจะพลาดไม่ได้สักคอนเทนต์เดียวเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับซีแล้วก็นุนิวนะคะ แล้ววันนี้เราจะมา reaction นะคะ cover นะคะ เพลงคนไกลโดยพี่ซีแล้วก็น้องนุนิวนั่นเองปรบมือค่ะ เพื่อเป็นการ ไม่เสียเวลา เพราะว่าเราก็รอไม่ไหวแล้วนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่า หูเคลือบทองค่ะ ไปค่ะ
ยืนมองดวงอาทิตย์ลับฟ้าไปภายในใจ ได้แต่คิดถึงเธออยู่ตรง นี้ ตัวเธออยู่ตรงนั้นเป็นไงบ้างเมื่อดวงจันทร์ขึ้นมาบนฟ้าเธอรู้สึกอย่างไร ก็มันนานแล้วที่ไม่ได้เจอได้แต่เพ้อคิดถึงหน้าเธอวันเวลาจะผ่านไปไม่ว่านานเท่า
หน้าหวานมาก น้องหน้าหวานมาก น่ารักมาก
ไรก็ยังมีแค่เธอคนเดียวและไม่ว่าใครจะเข้ามาฉันก็ไม่เคยจะสนใจคิดถึงเธอเวลาตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอเวลาอากาศมันหนาวกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปในวันที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอสักอย่างจะได้ไหม ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมายอยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหน
ไม่เห็นมีเลย
มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งเฉิดฉายมีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธอ
โอ้
เป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกล
โอ้ โห โอ้
ทำให้เธอได้รู
ไกลเกิน้ไป
ว่าตัวฉันไม่เคยจะไปไหน แค่ขอให้เธอมองขึ้นไปบนฟ้า มองไปที่ดาวของเรา
โอ้ย
Oh baby อยากจะรู้ตอนนี้เธอทำอะไรเธออยู่ที่ไหนกับใคร 'Cause baby ฉันมันคนชอบคิดมากเกินไป
อยู่นี่
ห่วงเธอเกินไปแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆใจคำนี้ก็ฉันคงต้องการจริงๆคิดถึงเธอเวลาตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอเวลาอากาศมันหนาวกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปในวันที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอสักอย่างจะได้
หุยนี่คือเขาทำมาให้ซนๆหรือเปล่าทำให้แฟนคลับหรือเปล่าแบบว่า ในวันที่สองเรานั้นต้องไกลแบบซีรีส์จบแล้วอะไรอย่างงี้เธอจะคิดถึงฉันอยู่ไหมอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเธอจะอยู่แล้วคิดถึงฉันไหมคิดถึง
ลองมองขึ้นไปบนฟ้า เธอจะเห็นดวงดาวมากมายในทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็น ว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งเชิดฉายมีแสงสว่าง
หรือเขาไม่ได้ร้องให้ซนๆเขาร้องให้กันแหละ บ้าจริง
ยิ่งกว่าใคร ลองมองขึ้นไปบนฟ้า จะเห็นดวงดาวของเธอ เป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกล ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉัน
ดีมาก
ไม่เค ยจะไปไหน แค่ขอให้เธอมองขึ้นไปบนฟ้า มองไปที่ดาวของ เรา มองขึ้นไปบนฟ้า จะเห็นดวงดาวของเธอ
ว้าย
เป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกล
ตกใจหมดเลย เขาแค่หันหลังไปเฉยๆ เพราะมาก คือเพลงนี้เราจะเคยเห็นเขาไปแบบว่าร้องตามงานอีเวนต์ถูกไหม แต่ว่าวันนี้มันมาเป็น cover มีแบบมีพงมีภาพแล้วคือ ภาพดีแสงดีผิวสวยหน้าเนียนตาแบบ ปิ๊งเลยอ่ะ ฉันชอบ จะบอกว่าพี่ซีกับ NuNew เนี่ยนะ ร้องเพลงด้วยกันคือเขาอะ เป็นสองคนที่เป็นความแบบ มีเคมีที่แบบดีมาก คือดีมากไม่แปลกใจว่าทำไมคนชอบเยอะแล้วฉันก็ชอบด้วยเช่นกัน แล้วคือ เสียงของทั้งสองคนเวลาร้องเพลงด้วยกันเวลาประสานเสียงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เฮ้ยดี อย่างเพลง How You Feel ที่ปกติแล้วเวลาไปอีเวนต์น่ะพี่ซีกับ NuNew จะร้องด้วยกันใช่ป่ะแล้วท่อนท้ายๆมันก็จะมีเสียงแบบที่ร้องแบบประสานกันอะไรอย่างเงี้ยคือมันเพราะมากแล้วเพลงนี้ก็เหมือนกันเพราะมาก ดีมากเลยทุกคนชอบแต่ว่าใดๆนะคือ NuNew ใน cover เพลงนี้นะ ดูดีมาก ดูดีขึ้นทุกวันเลยอะแล้วตั้งแต่คือตอนต้นสายตาคือแบบหน้าหวานมาก ตาหวานมาก คือดูแล้วแบบเขินอ่ะจริงๆนะ ต่อให้คนที่ไม่รู้จักน้องนะ ถ้ามาดูนะ ยังไงก็ต้องแบบต้องเขินอะต้องชอบแน่ๆ พี่ซีก็เหมือนกัน ช็อตหนึ่งเมื่อกี้นี้ที่แบบ เป็นมุมกล้องแบบใกล้นิดนึง แล้วรู้สึกว่าใกล้ไป หัวใจจะวายทุกคน นะคะ กรุณาพี่ซียืนถอยออกไปจากกล้องนิดนึง ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้น โอเคนะคะ เหมือนเดิมค่ะทุกคน อีกรอบหนึ่ง ดูด้วยกันอีกรอบหนึ่ง
ยื
ดูด
นมองิ ดวงอาทิตย์ลับฟ้าไปภายในใจ ได้แต่คิดถึงเธออยู่ตรงนี้ ตัวเธออยู่ตรงนั้นเป็นไงบ้างเมื่อดวงจันทร์ขึ้นมาบนฟ้าเธอรู้สึกอย่างไร ก็มันนานแล้วที่ไม่ได้เจอได้แต่เพ้อคิดถึงหน้าเธอวันเวลาจะผ่านไปไม่ว่านานเท่าไรก็ยังมีแค่เธอคนเดียวและไม่ว่าใครจะเข้ามาฉันก็ไม่เคยจะสนใจ คิดถึงเธอเวลาตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอเวลาอากาศมันหนาวกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปในวันที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอสักอย่างจะได้ไหม ลองมองขึ้นไปบนฟ้้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย
โอ
ดูกระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งเฉิดฉายมีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร
หืม
ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธอ
หืม
เป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกล
แล้ว
ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉันไม่เคยจะไปไหน
เนี่ย
แค่ขอให้เธอมองขึ้นไปบนฟ้า มองไปที่ดาวของเรา
วิ วิ แล้วก็นุนิวตาเบลอจะบอกว่า อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดนะคะขอขัดตอนกลางเพลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหัวใจเต้นแรงไปมากกว่านี้ พี่ซีร้องเพลงเพราะขึ้นมากเลยทุกคน ถ้าทุกคนลองไปดูแบบ cover เก่าๆหรือเมื่อก่อน คือร้องเพลงดีอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนเสียงแบบ เนื้อเสียงโรแมนติกอะเสียงแบบจะใหญ่ๆหน่อยแบบ เสียงโรแมนติกอะฟังแบบฟังก่อนนอนแล้วหลับสบายนึกออกปะ <laughs> แต่ว่ารู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ยเหมือนพี่ซีพัฒนาการร้องเพลงของพี่ซีคือแบบดีขึ้นมาก แล้วหนูนิวอะ คือเราไม่รู้ว่าณปัจจุบันเนี้ยหนูนิวเคยร้องแบบเรียนร้องเพลงหรือยัง แต่เท่าที่เคยได้ยินมาคือหนูนิวไม่เคยเรียนร้องเพลง แล้วร้องดีขนาดนี้ได้ยังไงก่อน งงมากร้องเพลงเพราะมากไม่เคยเรียนร้องเพลง เข้าใจไหมโอเค ฟังต่อ
Oh baby อยากจะรู้
แป๊บนึง เฮ้ย แล้วหนูนิวนอกจากร้องเพลงดีแล้ว แรปดีด้วย ตอนแรปคือ โคตรเท่ เยี่ยมจริงๆ
ตอนนี้เธอทำอะไรเธออยู่ที่ไหนกับใคร 'Cause baby ฉันมันคนชอบคิดมากเกินไปห่วงเธอเกินไปแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆใจข้างในของฉันมันต้องการจริงๆคิดถึงเธอเวลาตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอเวลาอากาศมันหนาวกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปในวันที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอสักอย่างจะได้ไหม ลองมองขึ้นไปบนฟ้า เธอจะเห็นดวงดาวมากมายในทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็น ว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่ง
อุ้ยหวานมา
เชิดฉายมีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร
ก
ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธอ เป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกล ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉันไม่เคยจะไปไหน แค่ขอให้เธอมองขึ้นไปบนฟ้า มองไปที่ดาวของ เรา
ฝนตกด้วยอ่ะ
ขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธอ เป็นตัวแทนของฉันในวันที่ เรานั้นต้องห่างไกล
สวยงามงดงามไพเราะเพราะพริ้ง โอ้ย cover บ่อยๆนะเราชอบเราอยากฟังเสียงนุนิวกับเสียงพี่ซี ดีมาก แล้วก็ตอนนี้เรายังคงรอเพลงคู่ของพี่ซีกับนุนิวอยู่นะคะน่าจะชื่อเพลงว่าที่รัก <laughs> ตอนนี้รอเพลงนี้อยู่แล้วก็ระหว่างรอก็เดี๋ยวจะฟังเพลงคนไกล cover อันนี้ไปก่อนเนาะอ่ะก็เดี๋ยวถ้ายังไงมีอัปเดตเพลงอะไรออกมาเพิ่มเติมหรือว่า cover อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใน reaction เหมือนเดิมนะคะสำหรับ reaction เพลงคนไกลนะคะ cover by NuNew แล้วก็พี่ซีนะคะก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย